นายเศรษฐา ทวีสินถ้าอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เพราะว่าอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะได้เกียรติเพราะได้ชื่อแต่ผมอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่นำมาได้ซึ่งความเปลี่ยนแปลง
อืม อืม
ถ้าเกิดไม่อยู่ในโพสิชันนั้นสภาพแวดล้อมไม่เอื้อให้เป็นอย่างนั้นผมคิดว่าผมให้คนอื่นเป็นดีกว่า
ครับคุณเศรษฐา
คือตอนนี้
นะฮะเคยให้สัมภาษณ์พี่โอพี่วีและผมเนี่ย
ครับ ครับ
บอกว่าการอยากเป็นรัฐบาลที่อะไรนะสะท้อนความต้องการของประชาชน
ครับ ความต้องการของประชาชนทุกภาค
ทุกภาค
อันนี้แนวคิดของเขา
ไอ้นั้นแนวคิดแรกอันที่สองเป็นนายกที่นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลง
อืม
ถ้าเป็นนายกแล้วเหมือนเดิมเนี่ยไม่อยากเป็น
ผมถามว่าเปลี่ยนแปลงอะไรคุณนิดคุณนิดบอกว่าชีวิตที่ดีกว่า
ครับ
เออ
อ่าผมจำได้อย่างเนี้ยแต่ถ้าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เปลี่ยนไม่เป็นดีกว่า
อืม
นี่เศรษฐามีความมุ่งมั่นที่จะทำอะไรนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน
และสิ่งที่ต้องทำทันทีอะไร
อ่า
สมรสเท่าเทียม
อ่า
สมัครใจเกณฑ์ทหาร
อ่า
เนี่ยประมงตอนนั้นไอ้เรื่องของไอ้
ไอ
ไอ้ไอ้
ไอยูยูอยู่นะ
ยูยูนะ
ไอ้นี่คือเขาเขา
นี่เร่งด่วนเร่งด่วน
เขาจะแก้ปัญหาประมงพื้นบ้าน
ที่คุณเศรษฐาวลีของคุณเศรษฐาบอกว่าถ้าทำได้แค่อย่างเดียวอย่าเป็นดีกว่า
เออนี่ถูกต้องนะ
อ่า
อ่า
ครับ
แต่ตอนนี้สิ่งที่คุณเศรษฐากำลังเดินเนี่ยผมถามว่านโยบายของคุณที่คุณจะเข้าไปทำเนี่ยทำอะไรบ้าง
ก็หนึ่ง
แก้ปัญหาปากท้อง
ปากท้อง
พี่โอเห็นพี่โอพี่ยังเห็นยังล่าสุดเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
วันสัปดาห์ที่ผ่านมายังคุย
เพื่อไทยใช่ไหม
อ่า
เรื่องหนี้อ่ะนี่เรื่องหนี้
อ่า
นี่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 
ไงแก้ปัญหาหนี้สิน
ก็เพื่อไทยเขาลุกเลยบอกว่าเอา
นี่นี่
คุณเศรษฐานั่งหัวโต๊ะประชุมเรื่องหนี้สินเลยนะ
เรื่องนี้
อ่า
ลำดับแล้วว่าเรื่องแรกคือเรื่องปากท้อง
อันนี้
เรื่องที่สองคือเรื่องรัฐธรรมนูญ
อ่า
โอ้เรื่องที่สาม
นะครับเรื่องที่สามคือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ geopolitics อันนี้อินเตอร์หน่อย
geopolitics นี่ปัญหาใหญ่ปัญหาใหญ่
นะเรื่องที่สี่คือสิทธิเสรีภาพเรา
สิทธิเสรีภาพ หรือกฎหมาย
อ่าเรา
คุณเศรษฐาพูดตลอดเรื่อง geopolitics สำคัญแล้วก็เพื่อไทยเนี่ยกระทรวงต่างประเทศเนี่ย
ฮะ ครับ อืม
สำคัญที่สุดต้องเอาเป็นของเพื่อไทย
ครับ เออไป
ตอนนี้
ไปฟังคุณเศรษฐาหน่อยไหม
อ่ะ
ฟังคุณเศรษฐาแนวคิดตอนนั้นเราสามบกได้ไปสัมภาษณ์ได้ไปคุยถึงแนวคิดกรณีว่าถ้าคุณเศรษฐาเป็นนายกนั้นแนวคิดในการบริหารประเทศนั้นจะขับเคลื่อนอย่างไรครับ
นายเศรษฐา ทวีสินถ้าอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เพราะว่าอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะได้เกียรติเพราะได้ชื่อแต่ผมอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
ที่นำมาได้ซึ่งความเปลี่ยนแปลง
อืม
ถ้าเกิดไม่อยู่ใน โพสิชันนั้น สภาพแวดล้อมไม่เอื้อให้เป็นอย่างนั้น ผมคิดว่าผมให้คนอื่นเป็นดีกว่า
อืม
นะครับเพราะว่าเพราะว่า ในใจผมเนี่ยถ้าผมจะมาเป็นตรงนี้เนี่ย ผมต้องนำชีวิตที่ดีกว่า
อืม
ไม่ใช่เรื่องความมั่นคงอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องความมั่งคั่งอย่างเดียว
อืม
เรื่องของสิทธิเสรีภาพในการเลือก
อืม
ในการเรื่องมีความสบายกายสบายใจ
อืม
อากาศที่บริสุทธิ์สิทธิพื้นฐานเนี่ย
อืม
ต้องทำให้ได้ ต้องทำหรือต้องทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมหรือเลวน้อยลงกว่าเดิมคุณจะทำอะไรแล้วก็ต้องบริหารความคาดหวังให้ดี
อืม
ว่าเราไม่ได้ทำได้ทุกอย่าง
อืม
เราไม่ได้ทำหมดทุกอย่าง
เงื่อนไขที่จำกัดที่บอกนั้นก็คือว่าถ้าสภาพการเมืองที่จำกัด
ในเวลาสี่ปี สภาพการเมืองที่จำกัดนะครับ
อาจจะเป็นเงื่อนไขที่บีบรัดที่อาจจะบอกว่าคุณเศรษฐาบอกไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่าไม่ได้หมายความว่าสภาพไม่ดีแต่มันต้องเหมาะกับ
ครับ
character ผมด้วย
อืม
มันต้องเหมาะกับวิธีการทำงานของผม
อืม
มันต้องเหมาะกับหลักการคิดของไม่แน่ใจว่าเป็นว่าเป็นความลึกอย่างที่พี่วีพี่วีอยากให้เป็นหรือเปล่าผม
ครับ
ผมไม่ได้มีบอกว่ากระทรวงการคลังต้องเป็นของผม ไม่มีแน่นอน
อืม อืม
ไม่มีแน่นอน
ครับ
แต่ว่า อย่างนี้ถือเป็นเงื่อนไขหรือเปล่าอย่างเช่นกระทรวงต่างประเทศในอดีตเนี่ยผมบอกว่าเป็นกระทรวงที่ คนไม่ค่อยอยากมาเป็น
อันนี้อันนี้จริง
ครับ
พรรคการเมืองไม่ค่อยอยากเอา
อัน
ครับ
เป็นกระทรวงเกรดสีแต่ปัจจุบันนี้เพราะปัญหาของโลกที่
นี้ใช่
อ่า
เกิดขึ้น เรื่องที่เราต้องบินไปเจรจาการค้า เป็นผู้นำที่ถือธงนำไปเนี่ย
อ่า อ่า พรรคร่วมก็คงไม่อยากได้
กระทรวงต่างประเทศเนี่ย
อืม
ถือว่าเป็น กระทรวงต้องต้องอัปเกรดเป็นกระทรวง
เป็นก็เป็น
อ่
เกรดเอ
เป็นเกรด
า
จริงๆมันเป็นกระทรวงแห่งโอกาสนะ
เป็นเกรดเอ เป็นเป็นอ่า
ฮะ
อันนี้
อืม
หมายหมายถึงจะขอเลือกคนไปอยู่นั่นเองหรือว่าจะนั่งควบ
ผมบอกว่าขอให้นี่เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นถ้าเกิดหาคนไม่ได้เนี่ย ผมนั่งควบเองก็ได้นะ
ถ้าสิ่งที่ พินิจเข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีสิ่งที่จะเห็นเป็นรูปธรรมที่ประชาชนเห็นได้เลยคืออะไรบ้าง
ปากท้องชัดเจนทันทีค่าไฟ
ปากท้องดีขึ้นชัดเจน
ใช่ไหมปากท้องดีขึ้นชัดเจนแน่นอนครับทันทีรายจ่ายลดรายได้เพิ่มอาจต้องใช้เวลานิดนึงสามเดือนหกเดือนเป็นไปได้
อ่า
แต่ว่าค่าไฟเนี่ยประชุมครมนัดแรกก็จัดการได้แล้ว
ค่าครองชีพนี่
อ่า
เรื่องเงินกองทุนเอ่ยเรื่องภาษีสัมปทานมิตรเอ่ยเรื่องเรื่องเรื่องใช่ไหมเรียกปตทมาเจรจาเรียกรายใหญ่มาคุยกันว่าทำยังไง
จัดการได้เลย
มันมันต้องจัดการได้เลยอ่ะ
แล้ววันก่อนขึ้นเวทีทำไมคิดยังไงถึงบอกไม่รวมกับพลังประชารัฐไม่รวมกับรวมไทยสร้างชาติ
อ๋อไม่จิตวิญญาณของของของการปกครองระบบระบอบประชาธิปไตยอยู่แล้วผมไม่เอาเผด็จการผมไม่รับรัฐประหารอยู่แล้ว
แต่เขาแต่เขาลงสนามเลือกตั้งนะถึงแม้จะเป็นอดีต
ได้มายังไงเขาได้มายังไง
ครับ
กฎกติกาเขียนมา
ก็ได้มาโดยประชาชนเลือกเหมือนกัน
กฎกติกาเขียนมายังไงใครเป็นคนเขียนกฎกติกาใครเป็นคนตั้ง
อืม
พี่น้องอยากให้ร่วมหรือเปล่าครับ
คนที่เขียนรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญฉบับนี้ขึ้นมา
อืม
พอแล้วใช่ไหมครับ
อืม
อ่าก็
ใครเป็นคนเขียนเขียนเขียนตัวเลขวิธีการ
แปดปีที่ผ่านมาเราพูดไปหลายหนแล้ว
ก็บอกว่า
calculate ตัวเลขขึ้นมา
ประชามติจากประชาชนเข้ามา
เขาเป็นคนเลือกคนเข้ามาครับเป็นคนเลือกคนเข้ามาเขียนมันไม่ได้หรอกครับ
อืม อืม
อ๋อ
อืมอ๋อนี่วิธีคิดแบบนี้
มันไม่ได้หรอกผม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 เรื่องเรื่องสวเขาขอเคลียร์อีกทีหนึ่ง
อ่ะ
ครับ
สองร้อยห้าสิบท่านผมไม่เคยบอกว่าท่านเป็นคนไม่ดีเป็นคนไม่มีความสามารถ
อืม อืม
อืม
ผมบอกที่มาที่ไปมันไม่ถูกต้อง
อืม
ไหนบอกหน่อยสิว่าทำไมประชาชนถึงต้องรักเลือกพรรคเพื่อไทยและเลือกเศรษฐามาเป็นนายก
ความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเรื่องเศรษฐกิจเรื่องความยากจน เรื่องหลุมดำแห่งความยากจนที่เราจมกันมาอยู่นานมากแล้วพรรคเพื่อไทยในอดีตเนี่ยเราพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเรามีนโยบายดีๆออกมา
อืม อืม
เราสามารถทำได้
อืม
ชีวิตความเป็นอยู่ไม่ใช่แค่เงินในกระเป๋าอย่างเดียวนะครับเรื่องการสาธารณสุขเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกโรคนโยบายใหม่ของเรายกระดับสามสิบบาทขึ้นมาเพื่อทำให้พี่น้องมีบัตรประชาชนใบเดียวสามารถไปได้หลายๆที่นะครับการมีการโทรนัดล่วงหน้าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาในการมาทำทำมาหากินสิทธิเสรีภาพในการเลือกประกอบอาชีพสิทธิเสรีภาพในการเลือกคู่ชีวิต
อืม
ในการเลือกเพศสภาพ
อืม
นะครับเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่พรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้พูดโดยรวมก็คือว่าชีวิตความเป็นอยู่โดยรวมจะดีขึ้น
เป็นไงครับพี่โอพี่ช้างฟังแล้วพอมีความหวังไหมฮะถ้ากรณีเศรษฐาเป็นนายก
อ่า อ่าไม่รู้ว่าต้องต้องถามสมาชิกรัฐสภา
โอ้
นะฮะ
ต้องผ่านด่านยี่สิบเจ็ดก่อนนะ
แต่ ต้องผ่านด่านและ
ผมถามว่านะผมถามเขานะ
และ
ครับ
ถามว่าไอ้คุณเศรษฐาจะทำอะไรก่อน
อืม
อันดับแรก เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยทำให้เกิดขึ้นได้จริง
ทำก่อนนะ
สองคือประชุมคอรมอนัดแรกอ่ะ จะเสนอมีการตั้งสสรแก้รัฐธรรมนูญเลย
อืม
เอาเลยวันนั้น
เสนอโดยครม.เลยใช่ไหม
อ่า อ่าใช่
แต่ก่อนอื่นก่อนจะทำอะไรก่อนทำตัวให้เป็นนายกก่อน
ไม่ใช่ทำตัวเป็นนายก
ทำให้ได้เป็นนายก
หาเสียงให้ครบก่อน
พี่ช้าง
หาเสียงให้ครบก่อน
คุณใช้คำผิด
หาเสียงให้ครบ
ตอนนี้ทำตัวเนี่ยทำแล้ว
อ่า
เสียงอะ
แต่เสียงที่จะได้เป็นนายกอะมันยังทำไม่ได้
นั่นแหละ เหมือนกันก็คือคำว่านี้คือไปหาให้ได้เป็นนายก
แต่ว่าต้อง แต่ถ้าคนเพื่อไทยนะแกนนำเพื่อไทยทุกคนนะ
อืม
รวมถึงคนที่ไม่อยู่ในประเทศไทยก็ตามนะ
อืม
ถ้าเต็มที่นะผมเชื่อว่าผ่าน
อืม
เต็มที่คุณเศรษฐาผ่าน
แล้วจะเต็มที่ไหม
คำถามคือเขาเต็มที่ไหม
เอออันเนี้ย
ไอเดี๋ยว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 คุณคุณคุณเอาใหม่ที่ไอเต็มที่ของคุณคืออะไร
อะไร เต็มที่คือเดินไงเดินหาเสียงไงช่วยหาเสียงไงเช่นตระกูลสอต่างๆไปคุยกับสว
โอ้ย นี่นี่ฤดูกาลนี้ก็ไม่ใช่ฤดูกาลหาเสียง
หาอะไร
หาคะแนน
หาคะแนนเพราะนั้นต้องลุ้นวันที่ยี่สิบเจ็ดว่าจะมีชื่อเศรษฐาเป็นว่าที่นายกหรือไม่นะครับส่วนก้าวไกลจะร่วมรัฐบาลต่อไปหรือไม่นี่เป็นเกมที่น่าจับตาเพราะเกมนี้ก็บอกว่าเป็นเกมล้มกระดานกรณีที่ก้าวไกลไม่ได้ร่วมรัฐบาลและสุดท้าย แนวโน้มก้าวไกลจะเป็นฝ่ายค้านนะครับนี่คือทั้งหมดของเนชั่นสุดสัปดาห์